สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับพวกเราทีมงาน Toshiba T Solution สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาดูที่เครื่องซักผ้าฝาบนครับในส่วนของอาการน้ำยาปรับผ้านุ่มไม่ลงนั่นเองนะครับซึ่ง ลูกค้าทุกท่านสามารถตรวจเช็คและก็สามารถดูแลรักษาด้วยตัวเองได้นะครับผมมาดูในส่วนของเจ้า ลิ้นชักใส่น้ำยากันก่อนนะครับก็คือในส่วนตรงนี้ฮะเวลาใช้งานก็คือให้ใส่ลงไปนะครับตามปกติแล้วนะครับที่เป็นข้อมูลมาก็คือเจ้า ทฤษฎีนี้ก็คือทฤษฎีการลักน้ำนั่นเองเวลาใช้งานให้เราใส่น้ำยาลงไปแค่ในส่วนของขอบหมวกนะครับ นะครับให้เรามองเป็นภาพหมวกนะฮะใส่แค่ขอบพอน้ำถูกเติมเข้ามาจนเกินขอบหมวกน้ำยาทั้งหมดก็จะไหลลงเครื่องไปเองครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเจ้ากล่องนี้อยู่ตรงส่วนใดนะครับแล้วก็ถอดมายังไง นะครับ ก็คือให้เราดึงออกมานะครับยกเล็กน้อยนะครับก็จะสามารถถอดออกมาได้เลยนะครับในกรณีที่ถ้ามันตันนะครับนี่ก็คือการตรวจเช็คที่ส่วนตรงนี้ก่อนเลยแต่ทีนี้ผมจะให้มาดูการใช้งานก่อนนะครับนี่ก็คือถ้าเราใส่น้ำยาลงไป นะครับจะสังเกตได้ว่าเราก็จะใช้การเติมลงไปโดยตรงได้เลยนะครับสังเกตว่าเห็นไหมครับน้ำจะพอดีกับตัวปีกหมวกพอดีก็จะไม่มีน้ำยาไหลออกมาได้เลย นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองอีกสักนิดนึงอ่ะเห็นไหมฮะคือน้ำก็จะท่วมปีกขึ้นมาได้นิดหน่อยนะครับแต่ก็ยังไม่ท่วมมิดจุกเลยนะครับผม พอทีนี้แหละนะครับในช่วงของ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับหรือในในช่วงของการปรับผ้านุ่มเนี้ยน้ำจะถูกปล่อยลงมานะครับแล้วก็จะทำให้ล้นน้ำภายในก็จะนำพาเอาน้ำยาปรับผ้านุ่มภายในทั้งหมดออกไปนะครับเพื่อเพื่อใช้งาน นะครับก็จะเป็นทฤษฎีแบบนี้ครับทั้งหมดก็จะหมดออกไป นะครับทีนี้ถ้า เจ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มไม่ออกนะครับเราก็จะดูแลด้วยตัวเองนะครับโดยการถอดออกมาฮะ ถอดเจ้าจุก ผมขออนุญาตเรียกว่าเป็นจุกหัวเห็ดอันนี้หรือหมวกก็ได้นะครับถอดออกมาดูครับภายในรูครับว่าตรงนี้เนี่ยมีน้ำยาเข้าไปอุดตันหรือมีสิ่งสกปรกอะไรเข้าไปอุดตันหรือเปล่านะครับแล้วก็ในส่วนของรูระบายน้ำยาลงด้านล่างเองก็เช่นกันครับให้เราลองดูนะครับว่า มีการอุดตันหรือไม่เพราะถ้าตรงในส่วนนี้นะครับอุดตันนะครับก็จะทำให้น้ำยาเนี่ยไม่ลงเครื่องเช่นกัน นะครับผมก็ถอดออกมาทำความสะอาดได้เลยครับแล้วก็ใส่กลับเข้าไปทีนี้ก็ทดลองโดยวิธีการเติมน้ำเหมือนที่ผมให้ดูก็ได้ แต่ถ้าคุณลูกค้าทำแล้วนะครับผมยังไม่สามารถที่จะ ใช้งานได้ก็ให้แจ้งเข้ามาทาง call center ของเราได้เลย สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังมากๆครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ